นะครับ ตอนนี้เวลา ตีห้าสี่สิบนาทีของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมอยู่ที่สนามบินไบหยุนอีกแล้วครับ จะไปโรงงานที่เซียเหมิน ตื่นตีสี่ครึ่งวันนี้ เรา boarding เสร็จแล้วเราจะไปที่เซียเหมินกัน นี่ ครับผม
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่แล้ว
ฮัลโหล
<laughs> นี่นะครับ ไกด์ของเราวันนี้คุณฟิล์ม พาเรามาวันนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศจีนนะคะ
นี่นะฮะ นี่เราไปเซียเขาเรียกอะไรนะฮะเซียเหมิน
เซียเหมิน
เซียเหมิน พอดีเวลาเป๊ะ มาถึงปุ๊บ วิ่งกันหน้าตั้งมาถึงปุ๊บก็ boarding พอดี
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไร คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ใครจะรู้
นี่
คนเรายังมี
อินเปิมมาเลยนะ เข้าไปแต่งตัวกัน
ต่างกัน ยังมีความ
นะฮะ เสาร์อาทิตย์เราต้องใส่คัชชูเนียบๆหน่อย วันนี้มาโรงงานเขาให้เกียรติเขาหน่อย
คนเรา
เพราะปกติผมก็ไม่แต่งตัวดีอยู่แล้วแหละ คงจะมีวันนี้วันเดียวอะ
คงน่าเสียดาย
นี่ฮะ
ขอไปจริงๆ ที่ฉันไม่ได้ไปด้วย
นี่ฮะ
กับเส้นทาง
Nice to meet you too.
ใครที่เขาคิดว่าดี วันนี้ไม่ได้เดินตาม
ครับได้
แต่ฉัน
可以可以
ได้ครับ
多久啊？
กับเส้นทางของฉัน
啊，那没事
อืม
我们ยี่สิบนาทีก็ถึงบริษัทเขาเราไปกินข้างล่างบริษัท
วัน นี้ ชีวิตจะเป็นแบบ
ได้ได้ครับได้
ง่ายๆเนาะ
คงต้องเลือกเอา
ได้ครับ เฮ้ย
ตัวของเรา
โรงงานมารับแล้ว
ใจของใครของมัน ชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน
ท่านไหนมารับ โอเค
ก็ชีวิตมันเป็นของเรา
ได้ครับเซเซ มันต้องขึ้นอีกฝั่งไหม โอเค อ่ะ
Iceland, we have a four bridge, uh, uh, one tunnel
อืม โฟบิส อืม
under the under the sea.
อืม
Um,
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้
uh, yeah. 我当头上来。
กี่วัน
อ่ะงั้นเรามาอยู่เกาะ เกาะเซียเหมินใช่ไหม มันเป็นเกาะใช่ไหม ที่นี่เป็นเกาะเออเกาะเซียเหมินเนี่ยฮะ ก็เหมือนกับเป็นเมืองใหญ่เหมือนกัน เกี่ยวคุยภาษาอังกฤษกันไปนิดนึง ผมก็จกตาเข้าไปด้วยบ้าง
这里是市里面。
ดีแน่แต่เกิดมาทั้ง
เขางงกันทีนี้
ทำที่
เช้าๆเรา ก็เปียกนี่เอง
เป็นตัวเอง
มาถึงบริษัทแล้วนะฮะ อยู่ข้างในตึกนั่นแหละฮะ เดี๋ยวจะเข้าไปกับคนจีนเขา ก็คุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษเลย เขาบอกว่าอ่าเคลียร์กว่านะฮะ มีล่ามก็ไม่เป็นไร แต่บางช่วงเนี่ยผมขอตัดออกนะ เพราะว่าเงินเป็นเป็นในส่วนของงานนะโอเคขอตัดออกจะไม่เอาลงที่แบบทั้งหมดจะให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกัน ว่าเซียะเหมินเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ขอไว้เป็นความลับส่วนตัวแล้วกัน
Yeah, yeah, yeah. 老挝的客户。
Nice to meet you.
So this this for is uh only for Chinese market.
This is this this the main the main factory, uh, the main office.
Yeah, this is main of main main office for the sales.
Yes. Oh. No. นะฮะเอาครับ thank you.
Yeah.
มีมีปัญหา
อ๋อ
แต่ไม่ได้รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่
เดินอยู่กลางเซียะเหมิน เดินแบบงงๆเงี้ยแหละ
你要一斤吗？
我要半斤。
อ๋อ เออ อืม แฮมเบอร์เกอร์
ตัวของเราใจของใครของมัน
เยอะไปเกลือ
ชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็นของเรา มันต้องเลือกเอา ก็ตัวของเราใจของใครของมัน
รถมาแล้ว เตรียมตัวโอเค
คงไม่ว่ากัน
โอเค
ก็ชีวิตมันเป็น
โอเค
ของเรา ขอ เรา ก็ชีวิตมันเป็นของเรา
โอเค รถมาส่งแล้วก็ไปแล้ว ทีนี้ เราจะไปไหนกันดี
โรงแรมทีห้า เมื่อคืนไม่ได้นอนนะขึ้นมาแล้วก็เตียงมันเล็กอ่ะ
อ๋อ
ขยับไม่สบายนอนไม่หลับเลย
นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในเตรียมตัวกลับ กวางโจว แต่สถานสนามบินนี้สวย สนามบินนี้สวยแบบเป็นกระจกเหมือนเหมือนหมดแล้วก็ดูเห็นแบบ ทางขึ้นลงเครื่องบินอย่างเงี้ยแบบโอ้แบบเปิดโอเพนมากอ่ะ นะ นี่สายการบินนี้มีอาหารด้วยอ่ะ โอ้ย เปิดยังไงเปิดยังไง โอ้ แม่เจ้าโอ้ มันคือข้าวหน้าหมู เอ มาแล้วมาแล้ว มาเจอกันอีกแล้วครับผม Thank you เออ เขาบอกว่าอะไรไม่รู้แปลไม่ออก รู้แต่ว่าต้องรีบขึ้นมา เฮ้ยช้าจังไอ้บันไดเลื่อนเนี้ย
ต้นมันเร็วมากเลย
ขอถ่ายวิดีโอได้ไหม
โอ้
电梯速度为五米每秒，
โอ้แม่เจ้า
九十秒将直达观光大厅及科普游览厅。
ไฮโซสุดๆ
หูอื้อหูอื้อ
透过线
อือหือ
到达观光大厅，可持套票或加购单向票，换乘电梯到户外塔顶体验世界最高摩天轮
ถ้าจะขึ้นเร็วขนาดนี้ โอ้โห
เอ้ยเริ่มหูอื้อเรื่อยๆเลยอ่ะ
等项目。It takes ninety seconds to
โอ้รีบมัน เร็วมากเลยอ่ะ
โอ้โหดู การขึ้น
observation desk and Suntec Hall at speed of five meters per second.
ว้าว
Through the window, you can see the new central access of Guangzhou.
เขาบอกระยะ ด้วย
Bubble tram and other outdoor tickets can be bought on one hundred and seven
โอ้
โอ้เหมือนไพรเวทเลย
floor. For the guests with combo ticket, please go to one hundred eleven floor via intercooler.
เอาแล้วไง อื้อหือ หูอื้อ ตายตาย มึน
塔顶共有三间餐厅，一百零六层。
โอ้โห
Yeah. Jay Reezy. In case you didn't know, I go by the name of Jay Rise. Come on. Uh. I'm trying to find out where you at, girl. I don't even know your name, but it's all good, baby. <laughs> It's the J R E Y E Z. You know that soul is in my blood, and I've been there and back, all across the world, and I'm trying to find out where you at. I don't know if it's destiny, if we were even meant to be, but I know that I gotta find you. Time is always testing me. I don't even know your name, but I can see it in your eyes, and you're on my mind like all the time, but I gotta stay on my grind. And I've been losing focus, afraid but feeling right, and I gotta hurry, it's getting blurry and fading out of sight, and time is flying by with the blink of an eye, and you just gotta let me know what you're feeling inside, and it's about what you define and you're shining within. Tell me the time and when, girl, I will find you again.
นั่งตุ๊กตุ๊ก นั่งตุ๊กตุ๊ก เราจะไปโรงแรมหูหรุยกันนะฮะ เออเปลี่ยนบรรยากาศ โอ้โห นี่คาร์ตันทาวน์ อ่า อ๋อ
เทเทไอซีซี อันนี้เลือกซื้อไปให้ในครัว
อ๋อ
จะกินอะไร
Where you at, girl?
คีบลงในถาดเลย จะเป็น
Yeah, uh.
จะเป็นเนื้อ แยกเนื้อผักแยกผัก
I seen you on the side. I can tell you feeling my
อ่า
ผักห้า
grind.
หยวน
Happy day when you fall and I give you my all, and you know I'm the realest in line.
เนื้อสิบหยวน
We can chill all day, baby.
อ๋อ
I'm just trying to keep it true, ma.
ฟิว มันเนื้อย่างเกาหลีบ้านเราอ่ะ
Relax and hit up the night and go learn some of that Kama Sutra.
งั้นเราเริ่มกันเลย
I can make you suffocated, so great and instigated.
มาได้แล้วครับ ได้แล้ว
These cats are fake and in fact they hated that mean you can be infatuated.
ได้แล้ว นี่ นี่โอเค
I can slow it down,
มันคือ อะไรนะฮะ
or we can take it fast. They hate the fact I wanna be with you where my haters at.
ผัด จีนที่เราเลือก ไปเมื่อสักครู่เนี่ย นะฮะ ที่เราเลือก เครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ย
Finish up and hit rewind. Baby girl, you looking fine.
เขาก็เอามายำผสมกันอยู่ใน นี้
I got you shook inside.
ผักเผือกทุกอย่างเนี่ย
It's all good, we can take our time.
ใส่มางามา
If I make it, we can live it up like life's a vacation.
ไข่ ที่เราเลือกเมื่อกี้ปลามงปลาหมึก อื
Gotta find you again, give me a place and location.
ม กิน รวมกันหลายๆคน อืมฮะ โอเค อ่ะ อิ่มไปแล้วครับหนึ่งอย่าง วันนี้ตลอนกินทั้งคืนฮะ วันนี้พบกับรายการเปรี้ยวปากนะครับผม <laughs> โดนเดี่ยวน้มแหนบแดกเรียบนั่นเอง
กลับมาอีกครั้งหนึงฮะกับรายการเที่ยวปากของเรานะฮะ
เดี๋ยวเปรี้ยวปาก อืม อันนี้คืออะไรฮะ หอยนางรม เป็นการปิ้งหอยนางรมกันแบบ แล้วเขาต้องเอาไปใส่น้ำใช่ไหมให้มันแบบ ไม่ร้อนดาดหลัง นี่เหมือนตลาดกลางเมืองกวางโจวที่แบบอยู่ในซอกมุมหนึ่งของตึกอะ่ะ คือมันจะเป็นทางตอกเล็กๆนะฮะเป็นตอกเล็กๆจะมีร้านอาหารมีอะไรเต็มสำหรับคนที่นอนอยู่พักอยู่บนคอนโดเนี่ยพวกเนี้ย ถ้ามองขึ้นไปเนี่ยมองเห็นไหม เนี่ยไอ้พวกอยู่ตึกสูงๆพวกเนี้ย เขาจะลงมาซื้อของกินอยู่ที่นี่ มันก็เหมือนกับเป็นย่านชุมชนย่านหนึ่งนั่นแหละ นะตรงแถวที่เราอยู่แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเขาไม่ค่อยเดินมาซอยอย่างเงี้ย เพราะว่ามันอยู่มันมันจะอยู่หลบมุมหน่อยมันจะอยู่ใน ตอกเล็กๆไม่เอา มันจะอยู่ในตอกเล็กๆอ่ะ เออถ้าไม่แบบซอกแซกจริงๆก็จะไม่ได้เจอพวกร้านอะไรแบบเนี้ยก็จะได้กินแต่ร้านข้างทางที่เขาแบบว่า เป็นอาหารธรรมดาพื้นๆเขาเอาองุ่นเนี่ยเขาปลูกเขาปลูกอยู่ในสวนหรือว่าเขาปลูกอยู่ในโรงงาน <laughs>